สวัสดีค่ะ นกเขาใหญ่เสียงดีกับหนิงมาแล้วค่ะ วันนี้ขอมารีวิวพ่อพันธุ์สีขาวให้ชม และก็แม่พันธุ์ด้วยค่ะ ว่าตอนนี้หนิงมีพ่อแม่พันธุ์ที่เป็นสีขาวทั้งหมดกี่ตัว แต่ว่ายังไม่มีแบ่งนะคะ แค่อยากมารีวิวให้ชมว่า สีขาวที่หนิงเพาะหน้าตาเป็นแบบไหน หนิงมีพ่อพันธุ์สีขาวทั้งหมดเจ็ดตัว และก็แม่พันธุ์ขาวล้วนอีกห้าตัว ส่วนพ่อพันธุ์จะมีที่เป็นขาวล้วนสามตัว แล้วก็มีแต้มที่หลังที่คอที่โคนหางอีกสี่ตัว แต่ที่ล้วนเลยคือมีแค่สามตัว หนิงเอาขึ้นกรงแขวนเพราะว่าช่วงนี้เขาไม่ค่อยไข่ค่ะ แล้วก็หนิงจะเปลี่ยนคู่เข้าคู่ใหม่ด้วย ก็คือจะขอเน้นแบบแฟนซีเลย ก็คือขาวกับขาวขาวกับด่างบ้าง เพราะว่าที่ผ่านมาบางบางคู่หนิงเข้ากับสีป่า จริงๆแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจจะเข้ากับสีป่านะคะ เพียงแต่ว่าบางตัวเขาเข้าคู่ยาก เขาชอบตัวไหนหนิงก็เลยเข้าคู่ตัวนั้นเลย แต่ตอนนี้หนิงจะพยายามเปลี่ยนคู่ให้ใหม่ ก็เลยเอาขึ้นกรงแขวน จะสลับคู่ใหม่ ไม่แน่ใจว่าจะเข้าไหม แต่ก็จะลองเทียบดูก่อน แล้วก็ให้เวลาเขา เพราะว่าบางตัวก็อาจจะเข้าง่าย แต่บางตัวก็ดุค่ะ อย่างตัวนี้ที่หนิงแยกจากคู่เดิมของเขา ส่วนหนึ่งก็คือเขาตีตัวเมียด้วยค่ะ จริงๆก็เข้าคู่มานานแล้ว แต่มันจะมีบางช่วงที่ตัวเมียไม่ไข่ ตัวผู้ก็ไล่ หนิงก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวเทียบใหม่แล้วจะเข้ากับสีขาวด้วยกัน เพราะว่าคู่เดิมเป็นสีป่า ตัวนี้ขาวล้วนขันโยนที่สามกุกเสียงใหญ่ เดี๋ยวหนิงมีคลิปเสียงตัวนี้ให้ฟัง หนิงจับแค่แป๊บเดียวเองค่ะ จับคลิปแป๊บเดียวไม่กี่ตับ อาจจะมีเสียงแทรก เพราะว่าหนิงจับช่วงเย็นๆนกตัวอื่นก็ขันแทรกเข้ามาบ้าง อาจจะไม่ชัด ตัวนี้สวยค่ะ ตัวใหญ่กำยำ ขาวล้วนเลย ขันโยนที่สามกุก หนิงไม่แน่ใจว่าแกมสี่หรือเปล่า หนิงจำไม่ได้ เพราะว่าเขาเป็นพ่อพันธุ์มาเนี่ย ก็ประมาณสี่ปีแล้ว คือนกตัวนี้อายุห้าปีค่ะ แต่หนิงใช้เป็นพ่อพันธุ์คือสี่ปี ยังแข็งแรงสมบูรณ์ดีเลยค่ะ จับนี่ตัวกำยำเลย ขาวล้วน สามถึงสี่กุก แต่ในคลิปหนิงคิดว่าน่าจะสามกุก เสียงใหญ่ค่ะ ตัวนี้ขันเก่ง เข้าคู่เดิมก็คือตัวเมียสีป่า แต่เวลาให้ลูกก็จะมีทั้งด่าง ทั้งสีขาว แล้วก็สีป่า ดังนั้นหนิงก็เลยจะเปลี่ยนให้เข้ากับสีขาวด้วยกัน อยากได้แฟนซี เพราะว่าหนิงมีตัวเมียสีขาวล้วนทั้งหมดห้าตัว ก็จะลองไปเทียบกับตัวเมียเหล่านั้น แต่ตัวนี้ ขันโยนที่สามกุกนะคะ เดี๋ยวไปฟังคลิปเสียงของเขาหนิงจับจับคลิปสั้นๆให้ฟังค่ะ พอเป็นแนวเสียงนะคะ เพราะว่ามีบางท่านอยากลองฟังเสียงพ่อพันธุ์ที่หนิงเพาะเสียงเป็นแนวไหนบ้าง ตัวนี้หนิงจับให้ฟังค่ะ เดี๋ยวไปฟัง คลิปของเขาแล้วหนิงจะรีวิวตัวอื่นๆให้ชม หนิงมีพ่อพันธุ์ทั้งหมดเจ็ดตัวค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ พ่อพันธุ์ตัวที่สองก็ขาวล้วนเหมือนกัน ตัวนี้ขันโยนที่สี่กุก เสียงใหญ่เหมือนกันค่ะ แต่ตัวนี้อาจจะมีหลุดสาม ก็คล้ายๆกับตัวแรกเลยนะคะ แต่ตัวแรกเขาจะยืนสามมากกว่า อาจจะมีแกมสี่ แต่ตัวนี้ ยืนสี่ แต่อาจจะมีหลุดสาม เป็นบางตับค่ะ คู่เดิมของเขาก็สีป่าอีกแล้วค่ะ ก็อย่างที่บอกว่าไม่ได้ตั้งใจให้เข้ากับสีป่า แต่เผอิญว่า ประจวบเหมาะที่เขาชอบ เลือกตัวอื่นให้เขาไม่ชอบ ช่วงนี้ตัวเมียไม่ไข่ แต่ไม่ได้ตีกันนะคะ คู่นี้เพียงแต่หนิงแยก หนิงอยากจะเปลี่ยนคู่ใหม่ให้เขา ช่วงหน้าฝน ไม่ค่อยไข่กันค่ะ ก็เลยคิดว่าช่วงนี้เป็นโอกาสเหมาะ จับขึ้นกรงแขวนพักก่อนค่ะ พัก แล้วก็จะเปลี่ยนคู่ให้ใหม่ ไม่ค่อยอยู่กับที่ หนิงต้องถ่ายแบบนี้ค่ะ หนิงหนิงใส่ตะข่ายก็เลยค่อนข้างที่จะ มองเข้าไปไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ป้องกันนกกระจอกกระจิบกระจาบเข้าไปกินอาหารนกของหนิงไงคะ แล้วมันก็จะนำเชื้อโรคเข้าไปให้นกของเราด้วย ก็เลยต้องใส่ตะข่ายแบบนี้ รอบกรงเลยค่ะ กรงแขวน ตัวนี้ก็เลยดูไม่ชัดเลย เขาไม่เกาะคอนสวยๆเท่ๆให้ดูเลย สั่นไหมคะ ดูแบบนี้ละกันนะคะ ดูผ่านตะข่าย ตัวนี้ก็กำยำเหมือนกันเลย หนิงยังไม่ได้จับคลิปเสียงให้ฟังตัวนี้แต่เมื่อเช้าก็ขัน ขันที่สี่กุกเสียงใหญ่ ชอบชอบอยู่นี่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวหนิงหาตรงมุมนี้ให้ดู ชัดไหมคะ ดูไม่สวยเลยไม่ยอมเกาะคอนสวยๆ ล้วนค่ะล้วน ขันโยนที่สี่กุกเสียงใหญ่ คู่เดิมก็คือตัวเมียสี่กุกที่เป็นสีป่าหนิงเข้าคู่เดิมของเขา หนิงจะเปลี่ยนแล้วค่ะ จะเปลี่ยนไปเข้ากับขาวล้วน ไหนๆก็มีขาวล้วนที่เป็นแม่พันธุ์ ทั้งหมดห้าตัว แล้วก็ส่วนมากก็คือ สี่ถึงห้ากุก ตัวเมียขาวล้วนของหนิงคือบางตัวสี่กุก บางตัวห้ากุก มีอยู่หนึ่งตัวค่ะสามกุก เอ่อมีสามกุก ตัวเมียหนึ่งตัว ขาวล้วน แล้วก็สี่กุก หนึ่งตัว ห้ากุก สามตัว ที่เป็นตัวเมียนะคะ ส่วนตัวนี้สี่กุก ตัวที่สอง ที่เป็นพ่อพันธุ์ขาวล้วน หนิงยังไม่มีคลิปเสียงค่ะ ยังไม่ได้จับ ตัวนี้ตัวที่สามพ่อพันธุ์ขาวล้วนตัวที่สาม ตัวนี้จะ ไม่กำยำมากเท่าไหร่ คือไม่เหมือนสองตัวแรกที่ ตัวใหญ่กว่า เสียงใหญ่กว่า ตัวนี้เสียงกลางกลาง กลางไปใหญ่ ห้ากุกค่ะ ตัวนี้ห้ากุกหนิงเพิ่งแยกออกจากคู่ที่เป็นสีแดง แปดถึงเก้า กุก หนิงว่าไม่เหมาะสม คือตัวเขาห้ากุก แต่ตัวเมีย แปดถึงเก้า กุก ดังนั้นหนิงก็เลย จับตัวเมียเข้าคู่ใหม่ กับตัวผู้ เจ็ดถึงแปด กุก จะได้เหมาะสมกันหน่อย สมฐานะ เมีย แปดเก้า ตัวผู้ เจ็ดถึงแปด หนิงก็เลยแยกพ่อพันธุ์ขาวตัวนี้ออก เดี๋ยวจะไปเข้ากับแม่พันธุ์ขาวล้วนห้ากุกเหมือนกัน หนิงมีอยู่สามตัวที่เป็นแม่พันธุ์ขาวล้วนห้ากุก เดี๋ยวรอ เทียบอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็อาจจะไม่เทียบค่ะ เพราะว่าตัวนี้ไม่ค่อยดุเท่าไหร่ อาจจะเข้าคู่ง่าย อาจจะนั่งเฝ้าค่ะ ตัวที่สามแล้ว หนิงตั้งใจจะรีวิวให้ครบทั้งหมดเจ็ดตัวเลย จะครบไหม ไปดูตัวที่สี่เลยค่ะ เดี๋ยวหนิงเดินให้ชม ไม่แน่ใจว่าจะย้อนแสงไหม ตัวนี้อยู่ในกรงเพาะ หนิงเข้าคู่กับแม่ด่าง จริงๆ หนิงไม่ค่อยเพาะนกสองกุกนะคะ เพียงแต่ว่าแม่ด่างสองกุกตัวนี้เขา เขาให้ลูกที่ ไม่เคยได้สองกุกเลยค่ะ ที่เป็นคู่เก่าของเขานะคะ เพราะว่าหนิงเคยเข้ากับพ่อหกกุก แล้วลูกที่ได้ก็คือ ต่ำสุดเลยก็คือสามกุก ก็คือ ลูกตัวที่เป็นพ่อพันธุ์สีขาวของหนิงเมื่อกี้ตัวแรกนะคะ ที่ตัวที่มีคลิปเสียงให้ฟังอะค่ะ ลูกกับคู่เดิมของเขานะคะ แต่ตัวนี้ หนิงมาเข้าคู่ใหม่กับพ่อพันธุ์สีขาว ปีกขวากระดกนิดหน่อยค่ะ ตัวนี้ ตัวนี้ขันที่ เจ็ดถึงแปด กุกเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็มีกุกไหลด้วย หนิงคิดว่าลองเอาเข้ากับแม่ด่างสองกุก เผื่อว่ากุกจะไม่หล่นสองเหมือนแม่ ไหนๆพ่อก็เจ็ดแปดแล้ว จริงๆอ่ะมามา <laughs> ลิ้นพัน จริงๆไม่ได้ผสมหรอกค่ะ หนิงเพิ่งจับเข้าคู่ สองสามวันนี้เอง แต่เผอิญว่าเมียด่างตัวนี้คงจะพร้อมมาจากกรงรวมแล้ว มาถึงไข่เลยค่ะ ไข่แล้วก็กกเลย ตัวผู้ตัวนี้คงไม่ได้ผสมหรอกค่ะ ก็คงจะเป็นไข่ลม แต่หนิงก็หยิบไข่นกตัวอื่นมาให้เขากกแทน ตัวผู้ตัวนี้อายุไม่เยอะค่ะ ปีกว่าๆ แต่ก็คิดว่าพร้อมนะคะ พร้อมที่จะเป็นพ่อพันธุ์ เดี๋ยว เดี๋ยวให้แม่ด่างตัวนี้กกไข่ตัวอื่นไปก่อน เดี๋ยวค่อยให้ผสมใหม่ ตัวที่สี่แล้วค่ะ พ่อพันธุ์ขาวของหนิงตัวที่สี่ ตัวที่ห้า ตัวที่ห้ารีวิวให้ดูแล้วในคลิปที่แล้ว ที่อยู่ในกรงรวมกรงนี้ ข้างล่างนะคะ เดินมาแล้วค่ะ ซ้ายมือ ตัวนี้ไม่ล้วนนะคะ มีแต้มที่คอ แล้วก็โคนหางหนึ่งเส้น ตัวนี้ก็ห้ากุก ครบกี่ตัวแล้ว สาม สี่ ห้า ตัวนี้ หกค่ะ หก อันนี้เป็นนกเขาแขก ตัวที่หก ตัวนี้มีแต้มที่คอแล้วก็โคนหาง ชัดไหมคะ ไม่น่าชัดเนาะ ก็จะมืดๆหน่อย เห็นไหมคะ มีแต้มที่คอ ตัวกำยำตัวนี้ตัวใหญ่มาก เสียงก็กลางไปใหญ่ หนิงเข้าคู่ไว้กับแม่ด่าง ห้าถึงหก กุก ส่วนตัวเขาก็ ห้าถึงหก กุกค่ะ เมื่อกี้หนิงเห็นผสมกันแล้ว เคยให้ลูกตัวแรกด่าง แต่เผอิญว่า ไม่แน่ใจว่าเขาไม่ป้อนหรือเปล่าเลยไม่ค่อยแข็งแรง ก็เลยยังไม่มีลูกคอกต่อไปแต่ว่ามีวินัยดีมากนะคะคู่นี้แม่ด่างแม่แดงด่าง ห้าถึงหก กุกแล้วก็พ่อขาว มีแต้มที่คอแล้วก็โคนหางขันโยนที่ ห้าถึงหก กุกคู่นี้ก็คือถ้าให้ลูกก็ลุ้น ห้าถึงหก กุกเพราะว่าพ่อแม่นี่คือกุกเท่ากันเลย คู่นี้หนิงเข้าคู่ได้เยี่ยมมากคือกุกเท่ากัน และเขาก็เข้าง่ายค่ะหนิงจับเข้าเลย ตัวที่หกแล้วนะคะ พ่อพันธุ์สีขาวตัวที่หก เดี๋ยวไปดูตัวที่เจ็ด ตัวที่เจ็ดอยู่ไหนเอ่ย เดี๋ยวหนิงไปหาก่อนเพราะว่ามันอยู่ในกรงรวม อ๋อไม่ใช่สิอยู่ในกรงเพาะ เข้าคู่อยู่ค่ะตัวที่เจ็ด ตัวนี้เลยกำลังกกไข่ เข้าคู่กับแม่ด่างสามกุก ส่วนตัวเขาคือ อ่าไม่เห็นซะละนี่ค่ะนี่ค่ะอยู่ในกรงเอ่ออยู่ใน รังก็คือกำลังกกไข่ ตัวนี้ขันที่ห้ากุกนะคะพ่อพันธุ์ขาวมีแต้มที่โคนหาง หนึ่งเส้น หรือกี่เส้นก็ไม่แน่ใจ ทั้งหมดมารีวิวให้ชมทั้งหมดเจ็ดตัวขาวล้วนสามและมีแต้ม มีแต้มที่โคนหางแล้วก็คออีกสี่ตัว ส่วนมากก็ขันที่สาม ถึงหกกุกเพราะจะมีตัวขาวเมื่อกี้ห้าถึงหกกุก ส่วนตัวนี้ห้ากุก วันนี้มารีวิวพ่อพันธุ์ให้ชมก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยไปชมตัวเมียที่เป็นสีขาวล้วนห้าตัวที่หนิงจะเอาเข้าคู่กับขาวเหล่านี้แต่เมื่อขาวตัวเมื่อกี้เข้าคู่ได้ถูกแล้วก็คือเข้ากับแดงด่างก็คือแฟนซีแน่นอนลูกออกมาแล้วตัวนี้หนิงก็เข้าคู่ถูกเพราะว่าคอกที่แล้วให้ลูกขาวแล้วก็ด่างเลยเป็นคู่เกิด คู่นี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนคู่ค่ะ จะต้องเข้าคู่ใหม่อีก เอ่ออีกกี่คู่อะเมื่อกี้หนิงเข้าคู่ถูกไปสามคู่เนาะคู่นี้ก็กับแม่ด่างคู่นั้นก็แดงด่างส่วนคู่เจ้าแปดกุกก็เข้ากับแม่ด่างสองกุก เหลืออีกสี่ตัวค่ะที่หนิงจะเอาเข้าคู่กับ ขาวล้วนจะเข้าไหม ไม่น่าจะง่ายนะคะเพราะว่าบางคู่ก็ต้องเทียบ เดี๋ยวรอให้หมดหน้าฝนช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยค่ะ ไม่มีหยุดเลย วันนี้ก็ตกแรงมาก นกไข่ แต่ว่าบางครั้งก็ไม่มีเชื้อ ตอนนี้มีเชื้ออยู่ ประมาณ สองสามคู่นี่แหละค่ะ ที่มีเชื้อ แต่ก็รอดูว่าเขาจะฟักออกมาไหม ก็คลิปนี้ก็มารีวิวพ่อพันธุ์ขาวให้ชมทั้งหมดเจ็ดตัว ขอบพระคุณทุกการรับชม ขอบพระคุณทุกการติดตาม ส่วนขาวตัวที่แล้วที่หนิงรีวิวแบ่งปิดไปแล้วนะคะ รอลูกๆของเขาเดี๋ยวหนิงจะเข้าคู่แฟนซีให้ได้ขาวด่างที่หลายท่านอยากได้ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ทุกคอมเมนต์เลยที่คอมเมนต์ทักทายถามไถ่กันเข้ามา เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ